ฟังครับ ผมอาจารย์หนึ่งนะครับ นักพยากรณ์ลายมือครับ แต่โดยหลักวิชาเรียกว่า วิชาโค้ดวิทยุแห่งจักรวาลครับ วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องราวนะครับ ของประโยชน์ในการพยากรณ์ลายมือนะครับ ผมพยากรณ์ลูกค้ามาหลายพันรายครับ บางท่าน ก็มารับการพยากรณ์เพื่อจะทราบว่าการผ่าตัดเสริมความงามจะดีไหมนะครับ ถ้าผมพยากรณ์ไปแล้วเห็นว่าการผ่าตัดในครั้งนี้ ผ่าตัดแล้วได้ดังใจนะครับ คือออกมาสวยงามแล้ว ผมก็จะแนะนำนะครับ โดยบอกวันเวลาให้ไปผ่าตัดได้เลยนะครับ แต่บางท่านผมมองแล้วว่าผ่าตัดออกมาจะไม่ดี หรือเกิดอุบัติเหตุในการผ่าตัดนะครับ ก็จะแนะนำให้เลื่อนนะครับ เช่นปีนี้ไม่เหมาะสม ก็อาจจะเลื่อนไปปีหน้าครับ อีกกรณีหนึ่งเป็นการผ่าตัดเกี่ยวกับสุขภาพครับ ท่านทราบหรือไม่ครับ บางครั้ง คนเราก็ไปเสียชีวิต ที่โรงพยาบาลได้นะครับ การมาตรวจดูก่อน ถือว่าเป็นเรื่องไม่เสียหายนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าในกรณีที่ผ่าตัดแล้วมีผลกระทบถึงร่างกายนะครับ หรือถึงเสียชีวิต เราก็จะบอกวิธีการคือให้เลื่อนไปก่อนนะครับ และหาวันเวลาที่เหมาะสม โดยผ่านการพยากรณ์ทางลายมือครับ จะเห็นประโยชน์ได้ชัดเจนครับ อีกกรณีหนึ่งการปลูกบ้านนะครับ บางท่านปลูกบ้านก็ร่ำรวยขึ้นนะครับ แต่บางท่านปลูกบ้านแล้วก็เกิดหายนะล่มจมขึ้น สิ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่ในลายมือทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ผมจะคอยเช็คให้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ